เวียดนามเนี่ยเขาชนะมาทุกเรื่องเลยนะเมื่อเทียบกับประเทศไทยหลังๆเนี่ยเก่งทุกเรื่องเลยแซงทุกเรื่องกับประเทศไทยแล้วแม้แต่ล่าสุดเนี่ย ยังกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแซงชนะประเทศไทยอีก และล่าสุดเนี่ยตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเวียดนามเนี่ยแซงประเทศไทยอีกต่างหากครับพี่เข็มถามหาเลยนะฮะงานเนี้ยนะ สมาคมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโลกนะครับที่เรียกกันว่า WINA อยู่ที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ได้เปิดรายงาน ในปี 2024 หมายถึงเป็นรายงานเกี่ยวกับสถิติในปี 2024 แต่มาเปิดในช่วงของปี 2025 มันเป็นรายงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ประชากรที่บริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในแต่ละประเทศทั่วโลกและตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วโลกประจำปี 2024 ปรากฏว่าที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ รายงานชิ้นนี้พูดถึงข้อมูลชุดแรกคือเขาจะวัดต่อตัวเลยนะต่อหัวเลยนะฮะว่าต่อหัวที่บริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่อหัวต่อปีในแต่ละประเทศและจัดอันดับกันเลยเนี่ยจะได้รู้ครับว่าคนประเทศไหนบริโภคมากที่สุดกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปรากฏว่าเวียดนามครับ เวียดนามกลายเป็นประเทศที่มีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่อหัวต่อคนต่อปีมากที่สุดในโลกครับ รู้ไหม ประชากรเวียดนามเนี่ย100 ล้านกว่าคน ทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหมด 8,140 ล้านซอง เท่ากับว่าคนเวียดนามคนหนึ่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเฉลี่ย 81 ซองต่อคน มากที่สุดในโลกครับโอ้โห โมโนโซเดียมกลูตาเมตนี่มองเห็นเลยนะฮะหรือไม่ก็ความเค็มก็ว่ากันไปนะครับอันดับที่2เป็นของประเทศไหนรู้ไหมฮะก็อยู่ในเอเชียนี่แหละเกาหลีใต้นะกลายเป็นว่าเกาหลีใต้มาเป็นอันดับ2ครับเกาหลีใต้นี่มีประชากร51 ล้านคนแต่บริโภครัมยอนนะครับนี่เป็นภาษาเกาหลีรัมยอนก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีใต้นี่นะฮะ 4,100 ล้านซองเท่ากับคนเกาหลีใต้บริโภค 79.2 ซองต่อคนมาเป็นอันดับ2ของโลกนะครับ ในขณะเดียวกันครับ อยากรู้ไหมประเทศไทยมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ความเค็มก็ถามหาพี่ไทยเหมือนกันนะแต่มาเป็นอันดับ3ของโลกครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคิดเป็นเฉลี่ย57 ซองต่อคนนะมาเป็นอันดับที่3ครับอันดับที่4คือเนปาลนะครับ54 ซองต่อคนอันดับที่5คืออินโดนีเซีย52 ซองต่อคนอันดับที่6คือญี่ปุ่นเป็นอันดับร่วมนะฮะคือญี่ปุ่นกับมาเลเซียอยู่ในอันดับ6ร่วมเพราะ47 ซองเท่ากันนะครับอันดับที่7ไต้หวัน40 ซองอันดับที่8ฟิลิปปินส์39 ซองอันดับที่9คือจีนรวมฮ่องกงด้วย31 ซองนี่คือ10คน เหมือนว่าจะเรียกอะไรดีอะคือ10ประเทศที่มีการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากที่สุด10อันดับแรกของโลกและรู้ไหมครับว่า10อันดับแรกของโลกเนี่ยเห็นไหมฮะ 100% อยู่ในเอเชีย อยู่ในเอเชียหมดเลยครับ ไม่มียุโรปเลยครับ <laughs> ไม่มีแอฟริกาใต้เลยฮะไม่มีละตินอเมริกาเลยครับที่จะมาขึ้นอยู่ใน10อันดับแรกของประเทศที่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากที่สุดในโลก เหลือเชื่อนะฮะโอ้โหคนเอเชียนี่นะครับความเค็มถามหากันทุกประเทศกันเลยนะฮะอ่ะอันนี้คือคิดในแง่ของประเทศที่บริโภคมากที่สุดนะครับเวียดนามแซงเห็นไหมฮะแถมเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยอีกต่างหากแถมเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียแถมเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอีกต่างหากนะครับโอ้เวียดนามเขานะเศรษฐกิจเขาไปไกลเลยนะทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเยอะนะฮะทีนี้ถ้ามาดูตลาด ในแง่ตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้จะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นตลาดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยปรากฏว่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดหนีไม่พ้นจีนกับฮ่องกง นะเพราะว่ามีจำนวน 4,300 โทษนะฮะ 4,380 ล้านซองเนี่ยที่เขาขายกัน แต่พอด้วยจำนวนคนมันเยอะไงตัวหารมันเยอะมันก็เลยทำให้เฉลี่ยต่อซองจีนกับฮ่องกงรวมกันก็ทานแค่31ซองก็เลยมาเป็นอันดับ10แต่ถ้าเป็นขนาดตลาดเนี่ยจีนกับฮ่องกงเนี่ยใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับอันดับที่2คืออินโดนีเซียครับอินโดนีเซียนี่ก็คือ 14,370 ล้านซอง อินเดียมาอันดับ3ครับ 8,320 ล้านซอง อันดับ4เวียดนามฮะ 8,140 ล้านซอง อันดับ5เนี่ยเกือบ 6,000 ล้านซอง อันดับ6สหรัฐอเมริกา 5,150 ล้านซองอันดับ7ฟิลิปปินส์ครับเกือบ 5,000 ล้านซองนะอันดับ8เกาหลีใต้ 4,100 ล้านซองอันดับ9ประเทศไทย 4,800 ล้านซองนะครับและอันดับที่10ไนจีเรีย 3,000 ล้านซองท่านผู้ชมเห็นไหมพอเวลาเป็นขนาดตลาดเนี่ยนะฮะ มันจะไม่ได้ถูกจำกัดแค่เอเชียละจะมีอเมริกาแทรกเข้ามาจะมีแอฟริกาแทรกเข้ามานะครับจะมียุโรปบางประเทศแทรกเข้ามา อันนี้คือถ้ามองถึงขนาดตลาดนะครับแต่นั่นก็หมายความว่าอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่บริโภคต่อหัวไม่ว่าจะเป็นทั้งขนาดตลาดของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเวียดนามแซงไทยหมดแล้วครับ แซงไทยหมดเลยครับนะฮะ แล้วดูแล้วถ้ามองในแง่ทั่วโลกนะฮะการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั่วโลกในปี 2024 ผ่านไปเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.4% นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านั้นด้วยเหตุผลเพราะอะไรทราบไหมฮะทานง่าย <coughs> ซื้อง่ายขายก็คล่อง ราคาก็เข้าถึงได้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคือหนึ่งในตัวชี้วัดที่คลาสสิกที่สุดที่กำลังบอกว่าเวลาเศรษฐกิจมีปัญหามักจะขายดีเวลาที่ข้าวของข้าวยากหมากแพงในแต่ละประเทศสูงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมักจะขายดีเห็นไหมฮะแต่ว่าอันนี้ก็ชัดแล้วนะครับเวียดนามแซงเราอีกแล้วครับทุกอย่างตอนนี้เวียดนามเขาติดเครื่องนี่เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ดัชนีตลาดหุ้นในประเทศเวียดนามเนี่ยถูกจัดยกระดับเข้ามาอยู่ในกลุ่มประเทศดัชนีเกิดใหม่แล้วนะฮะเทียบเคียงประเทศไทยแล้วนะครับ <laughs> คิดดูสิครับนั้นเงินในการลงทุนในตลาดหุ้นก็อาจจะไหลเข้าไปที่ประเทศเวียดนามค่อนข้างจะเยอะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ